สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ วันนี้ผมก็ อ่ะจะมาพูดคุยนะเกี่ยวกับการจัดทัพนะครับ จัดทัพจัดเทพนะว่า อ่ะสำหรับผู้เล่นที่ อ่าจริงๆแล้วผมก็เคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆนะแต่อาจจะอ่าเป็นคลิปเก่าแล้วก็อาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรนะอ่ะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตให้นิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการจัดทัพนะครับ เวลาเล่นอยู่ในตำแหน่งประสุหรือ อาจจะต่ำกว่าแบบพวกผู้ว่าเทศนะครับซึ่งมันใช้งานได้คล้ายๆกันนะ สำหรับบางท่านเนี่ย ถ้าว่าเทพขึ้นมาเล่นอย่างเล่นประสุเนี่ยเทพไม่พร้อมใช่ไหมเทพไม่พร้อมจะจัดทัพยังไงในยุคนี้นะครับในในฤดูกาลเนี้ยทัพที่ค่อนข้างที่จะใช้กันเยอะนะครับที่ใช้เป็นทัพหลักนะก็จะเป็นทัพเบ้งผสมจ้านะครับแล้วก็อาจจะเป็นเบ้งคุณธรรมนะครับถ้าเป็นเบ้งคุณธรรมเนี่ยหลายๆท่านอาจจะยังไม่มีนะครับถ้า เทพคุณธรรมคือเทพอะไรนะครับก็มาดูตรงนี้ คุณธรรมสี่ประการนะครับก็จะเป็นเทพ อ่ะอันนี้นะครับซึ่ง มีขุนที่ใช้งานได้ก็คือฮิมิโกะเป็นตัวหลักนะครับที่ยังใช้อยู่ในทัพนี้นะครับการจัดทัพก็อาจจะ มีพวก เนี่ยประมาณนี้นะการจัดทัพก็เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้านี้ อ่า ก็อาจจะเป็นแนวนี้หรือถ้าไม่ใช้เป็นม้าเฉียวกับเอี้ยนสีก็ ในยุค ที่ผมเคยจัดในยุคก่อนๆใช่ไหมก็จะเป็น มีหลี่ซือนะครับกุยจื้อแล้วก็อาจจะมีสุมาเจียว ด้วยนะ อาจจะเป็นเซตนี้นะครับเนี่ยเซตนี้ก็ได้นะสมัยก่อนนะที่ผมเคยเคยจัดนะครับแต่ตอนนี้ก็ผมอันนี้มาลองมาลองเซตนี้ดูนะครับพอผม ไปเจอผู้เล่นท่านหนึ่งเขาจัดประมาณนี้นะแล้วก็อาจจะมีอีกทัพหนึ่งนะครับแต่ผมก็ ไม่ได้ไม่ได้จำไม่ได้จดไว้นะ อ่ะ อันนี้ถ้าเราจะจัดเราจะเล่นแนวเนี้ยคือเราต้องมีเทพคุณธรรมนะถ้าไม่มีก็ ใช้งานไม่ได้นะต้องมีนะครับแต่ถ้าว่าเพื่อนๆอาจจะอาจจะเล่นเป็น สมมุติว่าเห็นผมเห็นหลายคนนะหลายท่านอ่ะ อาจจะมาใช้เทพสองใบนะอย่างเบ้งเนี้ยก็มาใช้พวก สมมติเบ้งทหารม้าเนี่ยมาใช้นั่งเมฆนะครับใช้นั่งเมฆ หัวโตอาจจะใช้มาดาแกงหรือว่าจะเป็นพวกเนี่ยดวงใจพิสุทธิ์ใช่ไหมเนี่ยหัวมีหัวโตตำนานนะครับ เทพเก่าๆอย่างบางท่านเนี่ยเทพใหม่ๆเงี้ยอย่างซ่อนเร้นเนี่ยอาจจะยังไม่มีด้วยซ้ำนะว่าอาจจะเป็นพวก นั่งเมฆเปิดปัญญาอะไรพวกนี้ที่เป็นเทพสองใบก็ผมแนะนำว่า มันก็อาจจะใช้ได้แต่มันยังไม่ดีพอนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้จัด ให้จัดเป็นเซตคุณธรรมนะครับก็ให้มาเล่นเป็น เซต อ่าเบ้งผสมพวกกองซุนจ้านเคาทูไปเลยนะเพราะว่าเซตเนี้ย ไม่ต้องมีเทพก็ได้นะครับเพราะว่าผมเห็นในระดับ ผู้เล่นระดับ top top เนี่ยเขาใช้กันก็จะเป็นพวก ประเภททหารเนี่ยก็จะเป็น มีทหารพิเศษนะครับเนี่ยทหารพิเศษ มีนี่ มีทหารพิเศษก็คือพวกกองทัพสายฟ้านะครับอัตรา critical เพิ่ม ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพวก ทหารองครักษ์หรือว่าทหารม้าขาวทำไมพวกเนี้ยเขา คือเล่นแตกต่างกันนะอย่างผมเนี่ยใช้เป็นทหารองครักษ์นะเพราะว่าผมจะใช้เทพชุดคุมด้วยแล้วก็ตามด้วย เทพแยกนะเป็นเทพ damage ซึ่ง สมมุติว่าอย่างผมใช้เป็น ทหารประเภท ทหารราบนะครับแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวผมกำลังจะเปลี่ยนนะนี่ผมกะว่าจะลองเป็นทหารม้าแต่ว่า คิดไปคิดมาผมไม่เอาทหารม้าดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นทหารม้าเนี่ยเราก็มาเล่นเทพแบบนี้นะครับเนี่ย อ่าเป็นเทพ damage ทหารม้านะครับก็ อ่าอยู่หน้าไหนวะ นี่ damage ม้านะครับนี่ก็จะเป็นทหารม้าฝ่ายตนเนี่ยเพิ่ม damage นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสี่ สี่ก็รวมๆแล้วก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าสิบ สิบสี่ สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มมามันก็แรงขึ้นนะสำหรับ ทหารม้านะครับก็ถ้าเราเปลี่ยน จากกองซุนจ้านนะครับเนี่ยเป็นทหารม้าขาวแล้วก็เคาทูก็เป็นทหารม้าเสือดาวนะครับก็แรงขึ้นนะสำหรับการโจมตี การเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็มาดูว่า damage ของกองซุนจ้านเรามัน damage เท่าไหร่อยู่นะครับก็ตอนนี้กองซุนจ้านผม damage อยู่ที่ ศูนย์นะครับเนี่ย damage ตรงนี้มันขึ้นศูนย์นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามาเพิ่ม damage สุดท้ายเราของกองซุนจ้านได้นะจากเทพเนี่ยกองซุนจ้านเราก็จะแรงขึ้นนะครับอ่าแรงขึ้น ก็อันนี้ก็ต้องไปลอง test ดูนะแต่ผมก็ลอง test มาหมดแล้วแต่ทีนี้ผม ส่วนตัวผมมาชอบ โดยการผสม ชุดคุมด้วยนะเนี่ยชุดคุมแล้วก็เนี่ย แล้วก็มีโบนัสทหารราบนะครับเนี่ยก็มีเพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ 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 นะครับแล้วก็ส่วนสองอันนี้ก็ มีทหารราบตรงนี้อีก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาบวกเทพ อันนี้ด้วยก็เป็นชุดคุมนะครับชุดคุมเท่ากับว่าก็ มีบวก damage ทหารราบเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นแค่ ใบเดียวนะเนี่ยใบเดียว แต่ว่ามันได้เป็นเซตเทพด้วยเพราะว่าเทพเนี่ยมันก็สำหรับตัวผมเนี่ยเพราะว่ามัน เพิ่ม damage ให้ให้ตนเองด้วยนะเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยต่อเนื่องสองครั้งแล้วก็มีโอกาสหกสิบ ได้รับสถานะลำบากก็คือผมจะเอา buff เทพมาช่วยนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าว่า ไม่มีเทพอีกก็ไม่เป็นไรก็ ก็เล่นแบบที่ผมบอกได้อาจจะมาโยกเป็นทหารม้าก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นทหารพิเศษทหารพิเศษก็ ทหารพิเศษก็อาจจะต้องปรับนะครับเนี่ยปรับประเภททหารเพราะว่าเนี่ยพิเศษก็จะมีพวกเตียวก๊กได้รับได้ใช้ damage ของเทพด้วยนะเนี่ย ม้าเฉียวก็อาจจะเป็นอ่าเนี่ยกองทัพสายฟ้านะครับเนี่ยกองทัพสายฟ้า ทหารพิเศษ อ่าเนี่ยกองซุนจ้านก็กองทัพสายฟ้านะครับเนี่ย ทหารพิเศษเขาทูก็ต้องเปลี่ยนนะครับเป็น อ่ากองทัพ หมีหมีบินครับหมีบินหรือมีดบินอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาพิมพ์แบบไหนนะ ก็อันนี้เป็นทหารพิเศษนะครับแล้วก็ เนี่ยซูมาอี้ไล่มนก็เป็นทหารพิเศษอยู่แล้วก็แรงขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะต้อง อ่าเปลี่ยน เปลี่ยนเบ้ง นะครับอาจจะเปลี่ยนเบ้งหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะเปลี่ยนเป็นนักเวทก็ได้นะเนี่ยเปลี่ยนเป็นนักเวทหรือว่านักวางแผนนะก็ เป็นทหารพิเศษนะครับ skill มองข้ามรู้ทันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นนักวางแผนนะครับถ้าจะเล่นเป็นเพิ่ม damage ทหารพิเศษนะ อ่าแล้วก็เนี่ยกำเหลงก็เป็นทหารพิเศษอยู่แล้วก็แรงนะก็เพิ่ม damage ทุกตัวเลยนะครับถ้าเป็นถ้าเล่นสายทหารพิเศษนะครับถ้าเป็นสายทหารม้าก็ อย่างที่ผมบอกก็เป็นเพิ่มโบนัสทหารม้าก็จะมีพวกซุนเกียนม้าเฉียวกองซุนจ้านเขาทูที่ได้รับสถานได้รับ buff จาก เทพนะครับเพิ่ม damage นะครับส่วนซูมาอี้พวกนี้ก็ไม่ได้นะ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเล่นสายไหนเพราะว่าความคิดผมเนี่ย ประเภททหารนี่ก็มีส่วนนะครับแพ้ทางชนะทางนะครับก็ มาดูนะครับผมความคิดผมนะก็ อาจจะอาจจะมีผลนิดๆหน่อยๆก็มีนะครับอย่าง ทหารราบเนี่ยทหารราบเนี่ยแพ้ธนูใช่ไหมธนูแพ้ม้านะครับทหารพิเศษก็ ทหารม้าก็แพ้ทหารพิเศษนะครับก็ตาม ตาม pattern นะครับของเกมหลายๆเกมนะครับก็ประมาณนี้นะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้ประเภทไหนสมมุติว่าอย่างผมเนี่ยใช้เป็นทหารราบเนี่ยอาจจะแพ้พวกทหารธนูนะครับอ่า แต่ถ้าว่า อ่าผมใช้เป็นทหารม้าเนี่ยอาจจะแพ้พวก กองทัพสายฟ้านะพวกทหารพิเศษนะครับเนี่ย ผมก็เลยมามาใช้เป็นทหารราบดีกว่านะครับ ทหารราบนี่อาจจะชนะทหารพิเศษนะเพราะว่ามันต้องทหารพิเศษมันต้องแพ้อยู่แล้วก็คือแพ้ทหารราบผมก็เลยใช้เป็นทหารราบนะครับแล้วก็บวกเทพชุดคุมด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วน ทัพอื่นเนี่ยทัพอื่นก็เช่นกันนะอย่างสมมุติว่า <coughs> เนี่ยทัพบางทองเนี่ย ซีซั่นเนี้ยมันมีเทพใหม่มาใช่ไหมเอ่อเทพสี่ยักษ์อ่ะไอเทพอะไรว่า หาก่อน นี่ ยักษ์สี่ปีศาจเนี่ยมันเป็นเทพใหม่ใช่ไหมถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเนี่ยก็เล่นได้นะ นะก็มาดูได้นะว่าทัพบังทองเราเนี่ยมีประเภททหารอะไรเยอะนะเนี่ยก็ มีหัวหมานะครับทหารพิเศษ อ่าบังทองก็ นักวางแผนนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนจิวยี่ก็ได้นะเปลี่ยนจิวยี่มาเป็นนักวางแผนเหมือนกันก็อันนี้ก็ได้นะครับ <coughs> อ่าได้หมดนะครับ เอามาเป็นเพราะว่า บางทีไอ้พวกบางทองเนี่ยมันไม่ค่อยได้ ถ้ามันบางทีเรามันก็ ไม่ไม่มีเทพช่วยแต่มันก็ skill มันบางทองมันก็ ออกบ่อยอยู่แล้วนะก็ให้มันออกแรงๆไปเลยก็คือเพิ่ม damage ให้มันไปนะครับทหารพิเศษก็เล่นได้เหมือนกันนะครับสำหรับ อ่า combo เทพไม่ครบนะก็มาใช้เป็นแยกเอานะ แยก เนี่ย แยกแบบนี้เลยอ่าอันนี้เนี่ยพวกทหารม้านะครับมันมีเยอะนะ มันมีเยอะ เนี่ยเรามาดูได้นะมาดูหน้านี้ได้นะตรงนี้เห็นไหมโบนัส damage ที่ทหารพิเศษฝ่ายตนสร้าง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เลเวลสี่นะครับเป็นยันอ่าเป็นเทพเลเวลสี่ เนี่ยก็มาดู อันนี้ก็ทหารม้าฝ่ายตนเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยก็จะมีพวกทหารกลุ่มอันนี้คือเลือกใช้ได้นะก็มาดู ให้มันเหมาะสมกับขุนที่เรามีนะครับส่วนอันไหนครบก็เอามาใช้นะครับ มาใช้ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ จริงๆเคยแนะนำไว้แล้วแหละ อ่ะอย่างสมมุติว่า เป็นระดับอ่าเทศใช่ไหมเทศมนตรีอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะสมมุติว่าเราจะจัดทัพอะไรอ่ะ อ่าสมมุติว่าเป็นทัพเบ้งอย่างเบ้งไตเกียวอะไรพวกเนี้ยสมมุติว่าอ่าสมมุติอาจจะเป็นผ่าแดงก็ได้นะครับ ผ่าแดงแต่เราไม่มีเทพพวก ไฟนรกใช่ไหมอ่าไม่มีเทพไฟนรก อ่าเราก็มาจัดเป็นเทพเหมือนกันนะผ่าแดงเราก็อาจจะต้องเป็น ใส่คอมโบคู่กับอ่าตำนานบางทองอยู่แล้วนะครับก็ใช้เป็นทหารพิเศษนะก็ใช้ได้นะเพิ่ม damage ทหารพิเศษ อ่าผ่าแดงก็อันนี้ นะครับเนี่ยเราก็มาดูว่า อ่าพวกขุนพวกเนี้ยนะทหารเดืออ๋อทหารธนูอ่านักวางแผนมีนะครับก็ อาจจะใช้เป็น นักวางแผนก็ได้นะเพราะว่ามันสองใบใช่ไหมเทพในระดับเทศมนตรีมันเป็นเทพสองใบก็ ใส่ได้สองใบก็ใช้นักวางแผนเอานะครับนี่ จุกเหลี่ยงนักวางแผนนะครับ จิวยี่ก็นักวางแผนได้นะแต่คือมันก็ทำให้เราพอเล่นได้แต่อาจจะสู้ สู้ คนที่เขาเทพครบไม่ได้นะเพราะว่าเขาก็ได้เปรียบตรงที่ว่าเขาสามารถใช้ skill เทพได้ส่วนเราก็ ใช้ได้แค่ skill ขุนแต่ แรงขึ้นนะครับมันก็มี ข้อดีข้อเสียแล้วก็ ข้อได้เปรียบแล้วก็ข้อเสียเปรียบไม่เหมือนกันนะครับก็ลองไปปรับใช้แล้วก็ลองไป test ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะมีประโยชน์ให้เพื่อนๆ ผู้เล่นใหม่นะครับหลายท่านเลยนะครับที่ไม่มีเทพเทพไม่ครบขึ้นมา จริงๆแล้วก็ควรจะดองนะครับไม่ต้องซีเรียสว่าเราจะสู้แพ้แต่จริงๆแล้ว การเล่นที่สำคัญที่สุดเลยคือการ ลุกอ่าคือการลงบุกตีดินแดนนะครับเพราะว่าอันเนี้ยก็ต้อง ก็ต้องชนะก็ต้องฆ่าให้ได้หลายๆหัวเพื่อที่จะได้ ตั๋วทองนะครับมาแลกป้ายตำนานแลกเงินขาวเพราะช่วงนี้เงินขาวใช้เยอะมากยิ่งระดับประสุด้วยนะครับใช้เยอะมากนะครับก็ต้องถ้าไม่อยากให้เราลงดินแดนแล้ว ไม่คุ้มนะครับก็พยายาม หาขบวนลงนะครับ ในประเทศนะครับขบวนประเทศหรือว่ามีเพื่อนก็ลงนะครับถ้าว่ามีกลุ่มเพื่อนที่เล่นกันอยู่ สองสาม คนเนี่ยก็ลงพร้อมกันนะครับแล้วก็ช่วยกันผลัดกันผนวกนะครับแต่ก็อาจจะ โชคร้ายเจอขบวนประเทศอันนี้ก็ต้องยอมเข้าไปนะครับเพราะว่าเขาลงกันทีลงกันเยอะส่วนถ้าเพื่อนๆไม่มีประเทศนะครับอ่าไม่มีกลุ่มคอยแนะนำเกมแล้วก็ อ่าเล่นคนเดียวโซโล่เดียวเงี้ยไม่มีเพื่อนอยากมีเพื่อนเล่นก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้นะครับแล้วก็สมัครประเทศเข้ามานะครับก็ เป็นของเราก็เป็นประเทศคาวนะครับอ่า สัญลักษณ์ประเทศก็คือ อ่าสัญลักษณ์มงกุฎนะครับอันนี้ก็เป็นประเทศคนไทยอีกหนึ่งประเทศนะครับซึ่งมีแต่คนไทยนะ ส่วนชาวต่างชาติก็มีบ้างนะครับแต่เราก็เน้นไปที่คนไทยนะครับซึ่งคนไทยเราก็รับหมดนะครับประเทศคาวอันนี้ก็ กษัตริย์ของเราก็คือ ท่านสุภสิทธิ์นะครับหรือป่าเอนะครับ top เซิร์ฟอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็เป็นผู้เล่น top top อ่า top top หนึ่งเลยนะครับติด top top เลยนะครับของคนไทยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามผมมานะครับช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่รู้จะลงอะไรแล้วนะครับเพราะ เทคนิคหลายๆอย่างผมก็ลงแทบจะครบหมดแล้วนะที่เหลือก็อาจจะต้องมารอรีวิวขุนหรือเทพใหม่ๆนะครับในซีซั่นต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ